สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องหวยไทย LOTTO อยู่ในขณะนี้นะครับ คลิปนี้เรามาดูสูตรเด่นบน3ตัวกันนะครับ ก็เป็นสูตรระยะยาวนะครับสูตรนี้เดินมาทั้งหมด70งวดนะครับ แต่ยกตัวอย่างมาให้ดู20งวดนะครับ จะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก196นะครับ สูตรคำนวณได้678นะครับออก196นะครับเข้าที่เลข6นะครับ งวดต่อมานะครับคำนวณได้012นะครับออก519นะครับ1มาหลัก10นะครับงวดต่อมาได้345นะครับออก411 4เข้าที่หลักร้อยนะครับ งวดต่อมาได้567นะครับออก417 7มาหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาได้234ออก652นะครับ2เข้าที่หลักหน่วย งวดต่อมาได้123นะครับออก873 3เข้าหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาได้678ออก907นะครับ7เข้าที่หลักหน่วย งวดต่อมาได้567นะครับออก9066เข้าหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาได้012นะครับออก019วันนี้เข้า2ตัวนะครับ0กับ1งวดต่อมานะครับได้345นะครับออก903 3เข้าที่หลักหน่วย งวดต่อมาได้567ออก272นะครับ7เข้าหลัก10งวดต่อมาได้123นะครับออก872 2เข้าหลักหน่วย งวดต่อมานะครับได้567นะครับออก605มา5กับ6นะครับ งวดต่อมานะครับได้123นะครับออก530 3เข้าที่หลัก10นะครับ งวดต่อมา567ออก453 5มาหลัก10งวดต่อมานะครับได้890นะครับออก782 8มาหลัก10งวดต่อมา789นะครับออก478มา7กับ8นะครับ งวดต่อมานะครับ789ออก812นะครับ8ไปหลักร้อยนะครับ งวดต่อมานะครับ123ออก202นะครับ2มาร้อยกับหน่วยนะครับ แล้วก็งวดล่าสุดนะครับคำนวณได้345นะครับออก446 พอไปทำย้อนหลังกันดูนะครับสูตรนี้เดินมาทั้งหมด70งวดนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ถ้าชอบก็ไปเลือกซื้อเลือกหาลอตเตอรี่กันไว้นะครับ ให้มีเลขเด่น3ตัวในสูตรนี้นะครับ เราไปดูวิธีคิดกันนะครับ วิธีคิดนะครับเราใช้หลักแสน4ครั้งนะครับ บวกด้วยหลักพัน4ครั้งหลักร้อยบน3ครั้งนะครับหลัก10ล่าง3ครั้ง หลัก10หน้าครั้งที่2 1ครั้งนะครับหลักร้อยท้ายครั้งที่1 1ครั้ง หลักร้อยท้ายครั้งที่2 1ครั้งนะครับ10ท้ายครั้งที่2 1ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2 1ครั้งนะครับบวกด้วย5คงที่นะครับ เป็นเด่นตัวที่1แล้วขยายเพิ่มทีละ1ไปอีก2ตำแหน่งนะครับก็จะเป็นทั้งหมด3ตัวนะครับ เราจะทำการบวกตัวเลขที่บวกกันมากกว่า1ครั้งก่อนนะครับ9 4 36นะครับ1บวกกัน4ครั้งได้4 4 3 12ก็จะได้6บวก4เป็น0นะครับ0บวก2เป็น2 2บวก2เป็น4 4บวก6เป็น0 0บวก9เป็น9 9บวก2เป็น1 1บวก7เป็น8 8บวก2เป็น0นะครับและ0บวก5คงที่นะครับ ก็ได้5 6 7ครับ นี่นะครับเด่นบนในงวดนี้นะครับมาได้110หน่วยนะครับ5 6 7นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ประจำงวดวันที่1/11ครับ เป็นสูตรระยะยาวอีก1สูตรนะครับ ก็นำไป วิเคราะห์กับเลขเด่นบน4ตัวนะครับถ้าสูตรเดินต่อนะครับ ก็มีตัวชนแล้วนะครับก็คือ5กับ6นะครับ เป็นเลขเด่นบนในงวดนี้นะครับ ครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็เป็นเพียงแนวทางให้เพื่อนได้นำไปวิเคราะห์และพิจารณากันอีกครั้งนะครับ ชอบก็นำไปใช้นะครับไม่ชอบมองผ่านไปนะครับ เพราะทุกสูตรย่อมมีเข้าและหลุดอยู่เสมอนะครับ โปรด ใช้วิจารณญาณของท่านในการตัดสินใจนะครับ ครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันมาจบคลิปนะครับ หากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ